สวัสดี เอฟ ซี นะคะ วันนี้ เช้านี้เนาะ ก็พ่อมาต่อยยังไม่ตื่นนะ เมื่อคืนไปการเขียดกลับมา เที่ยงคืนนะคะ เดี๋ยวเรามาเลาะทุ่งนานะคะ ให้ข้าวมีความอบอุ่นเนาะ นะคะ ทุ่งนาของเราก็เศร้าหมองนะพี่น้องนะ เพราะว่า บางจุดบางที่นะ มันก็เป็นเพลี้ยไฟเนาะ เป็นสีแดงๆแล้วก็ตายนะคะ ทั้งใบทั้งยอดเนาะ ก็ทำนาแสนเหนื่อย แต่ดันมาเจอปัญหา นะคะ ตอนที่ข้าวเรากำลังสวย มันหมดกำลังใจนะคะ เอฟ ซี ก็ไปเกษตรอำเภอมาแล้วนะคะ เขาก็ให้ยามาเนาะ แต่ก็เพิ่งฉีดพ่นนะคะ ได้ไม่กี่วัน ก็ยังไม่ได้เห็นผลอะไรนะคะ พูดถึงข้าวไร่นะคะ อยู่ทางด้านโน้นหลังบ้านนะคะ ไม่รู้ว่าจะได้เก็บเกี่ยวไหม เพราะว่าใบก็เริ่มแดงนะคะ เกือบทุกต้นทุกกอ ข้าวไร่นี่แทบไม่อยากเดินไปดูเลยนะ ถึงจะอยู่หลังบ้าน แต่เราก็ ไม่อยากดู เพราะว่ามันหมดกำลังใจเนาะ มันไม่สวยนะ ไม่สวยเหมือนตอนที่หนู พา เอฟ ซี เดินเลาะเนาะ มันไม่เขียวนะคะ แดงไปหมดเลย ในน้ำมีปลานะ ในนามีข้าวก็จริง แต่ว่ามันก็ไม่สวยเนาะ ไม่เหมือนที่เราดูแลเอาใจใส่นะคะ เมื่อวานยายก็ใส่ปุ๋ยไปนะคะ ได้แปลงหนึ่ง เราก็จะเริ่มทยอยใส่ปุ๋ยไปเรื่อยๆนะคะ เผื่อจะแก้ได้เนาะ อันนี้น่าจะเป็นปลาหรือปลาวิ่ง น้ำติงแรงแท้ ปลามันออกจากสระนะคะพี่น้อง แต่ฝนมาอีกทีมันก็คงเข้าสระแหละ อ้าว ภูเขากลับมาแล้วนะคะ พา เอฟ ซี ดูข้าวที่ยายดำใส่ห้วยนะพี่น้อง ห้วยน้อยนะ ห้วยกระแสนนะ เขียวนะคะ สวยมาก มันก็จะเป็นคันนาที่มันทลายลงไปนะคะ ที่ริมห้วย เหมือนแผ่นดินไหวเลย แตกแยกนะคะ นี่ก็จะเป็นแปลงนาที่เราปรับใหม่นะคะ แต่มันก็โดนเพี้ยไฟเหมือนกัน ก็เลยตายแบบนี้นะ ไม่สวย ลงมาตอนที่แรกๆที่เราดำเสร็จเนาะ จะสวยนะคะ นี่คือโดนเพี้ยไฟ ถึงจะมีปุ๋ยแค่ไหนมันก็ไม่สามารถที่จะ คืนชีพนะพี่น้อง ไม่มียารักษา ส่วนข้าวไร่นะ มองไปแบบนี้ ก็จะเห็นชัดเจนนะคะ ว่ามันแดง เนาะ พาเลาะริมห้วยนะคะ เอฟ ซี ก็จะมียอดฟักทองของยายนะคะ โอ้ มีลูกฟักทองด้วยนะคะ เอฟ ซี นี่กำลังลูกน้อยนะคะ ยังไม่แก่เนาะ มีเครือแตงไทยด้วย นี่น้ำล่องห้วยนะห้วยน้อยห้วยกระแสนนะคะ พา เอฟ ซี เดินชมทุ่งนานะคะ สุดแสนจะเศร้านะคะในเช้าวันเสาร์ ฝากเป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะคะ ทุกสิ่งทุกอย่างที่เราทำนะ คือความตั้งใจนะเหมือนข้าวที่เราปลูกนี่แหละ เราก็อยากเก็บเกี่ยวเหมือนคนอื่นเขาบ้างเนาะ คลิปนี้ก็จะประมาณนี้นะคะทุกคน พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ